แฮงอยู่เนาะตอนนี้ลมแฮงแฮงตอนนี้พี่น้อง อ๋อบรรยากาศลุกกลัวพี่น้อง ลมแฮงขนาดเลย ตอนนี้บ่ฮู้ว่าอานนท์น้อยจะเป็นจังใดเนาะ อยู่โรงเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็อดเป็นห่วงบ่ได้เนาะ สบายดีสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคน พบพ่อกับแม่น้องอานนท์คลิปนี้ก็อยู่ตลาดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อกำลังว่า อ่าสิมารับเอาอานนท์น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าฝนตกทำทางพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะตลาดก่อน ตอนนี้ก็ดีแน่แต่ซื้อแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะรอท่าแต่ อ่าฝนเพิ่นหยุดแล้วก็จังไปรับเอาอานนท์น้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พออุปสรรคแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้ แต่มันดอกหยังขาวๆพี่น้องเอ้ยล่นแซวๆเนาะ อยู่ตลาดแลงเซโนเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกแฮงแฮงเนาะ อืม ว้าเตอบ่ว่าที่เราสิไปเลยเนาะ <laughs> เมื่อกี้นี่ห้วยไปได้ได้พี่น้องพอดีว่าห้วยได้รถอ่าถอยรถออกมา กำลังว่าสิเมื่อ แฮงมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอ่าหยุดก่อนให้เพิ่นหยุดซะก่อนเฮาจังสิออกไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เวลาเวลาสิฮอดสี่โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโรงเรียนก็คือสิเลิกแล้วแหละแต่ว่า ผู้ปกครองนี่คือสิยังบ่ทันได้มีไผไปรับเอาหรอกพี่น้องเอ้ย นักเรียนก็ได้เนาะเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งข้างนอก แห้งเติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำจนไหลคลอง อ๋อก็ ทรงสิดนอยู่พี่น้องนี่พายุเข้าเด้อพี่น้องเอ้ย ผ่านไปสิบนาทีแต่ยังแบบ ยังแห้งอยู่เนาะตอนนี้ลมแห้งแห้งตอนนี้พี่น้อง อ๋อบรรยากาศลุกกลัวพี่น้อง ลมแรงขนาดเลย อ๋อลมแรงขนาดเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่ฮู้ว่าอานนท์น้อยจะเป็นจังใดเนาะ อยู่โรงเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็อดเป็นห่วงบ่ได้เนาะ หยุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หยุดคักพี่น้องเอ้ย ฟ้าเมื่อกี้นี่ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวเดี๋ยวรอให้อ่าหยุดดีๆก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเซาจับเจือก่อนเฮาจังสิไปพี่น้องเอ้ยนะเอ้ามาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมา อ่ายืนผ่าเพิ่นเซา ตก สิบกว่านาทีเด้พี่น้องสิบห้านาทีเนาะเพิ่นตกพอดีประมาณสิบแปดสิบเก้านาทีเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นตกอะเนาะ อ่าหล่นสมควรพี่น้องเอ้ยน้ำจนอั้งพี่น้อง อืมเอ้ามาอีกแล้วบ่ปอกแป๊กแป๊กเลย อ่าบาสิหยุดก็บ่หยุดเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้ยถ้าไปฮับก็คือสิเมื่อบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวยืนถ่าอยู่เนี่ยรอให้เพิ่น อ่าเซาจับเจือก่อนจังสิเมื่อพี่น้องเอ้ย มาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ยนู่นให้
เออ นนท์ให้ ให้เฮ็ดหยังลูก
ให้หาแม่
โอ้ให้หยังฝนตกแม่กะลี่ฝนคือกันวะเนาะ เออปะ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 ขึ้นรถลูกปะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำ อืม เจ้าไห้ติลูกไห้เฮ็ดหยังแม่ดีผลอยู่ตลาดแรงอันใดลูก มีพ่อแม่มาหับอยู่บ่ นักเรียนกับฝนตกเนาะ เออ
บ่มีแล้ว
บ่มีคือให้จ้ะ ค่ะพ่อหมู่แล้ว อ่าสบายดีสบายดีป้าลุงอยู่
มี อยู่
มีอยู่ <laughs> เอ้ยให้เพิ่นว่า <laughs> อานนท์คุจักกันบ่
โดย
โดย เอาเอาเอาไปพี่น้องเอ้ยเมื่อบัดนี้เนาะ โมเมื่อบ่ได้ อืม น้องเปียวเมื่อได้น้องเปียวอ่ะ เมื่อแล้ว
โดย
เมื่อแล้ว ภาษาสบายดีป้าลุงก่อนบาทหนึ่งไหม
สวัสดีป้าลุง
โดยแบบบอ นั่นเป็นไร
มันแต่
มันแบแล้วมันถึกผลลูกผลสาดป้าขึ้นรถลูกล่ะอ่ะเดี๋ยวแม่จับรถป้าขึ้นรถเออ
จ้า
ผมรถท่านได้หมอด ป้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยป้ากันกลับบัดนี้เนาะป้าอยู่โรงเรียนก็ตกหลายเติบเนาะ ตกแห้งบ่ลูก หึ ฝนก็ตกแห้งบ่ หึแห้งอยู่แล้วเนาะ ไปไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อแต่ฝนเทิงภาคกันยังส่งสีตกอีกอยู่ป้าเฮาเผาเมื่อลูกแย่ฝนตกห้ามอีกเนาะพี่พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดเฮือนเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาเดือเสื้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่มาบ้านเฮา เข้ามาทางบ้านเฮาโดดบ่มีผลจักเม็ดพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดแรงทั้งลมทั้งฝน ลึกทึกนึกน้องพี่น้องกับแล่นปบน้ำกันจนบ่ทันเนาะ มาบ้านเฮาแห้งกุนกุนขี้ดุนไอ้ขี้ดินค่อน หงายกุ้มกุ้มคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดย <laughs> เอ้ยคนหน่อย แม่นบ่ลูกหึ แม่นบ่ครูเบ้าอะว่านุ่นไห้แม่นบ่ลูก
แม่ แม่
อุ้ยเจ้าไห้เฮ็ดหยัง
ให้หาแม่แม่บ่มาครับอื
เอ้ากับฝนตกหั่นเด้ลูก
ม แม่ไปรีบนบ่
โดยแม่ไปดีผลเนาะจะให้แม่ฮับได้จังได้
ฮับไร
มีคนไปฮับอยู่บ่
อืม มา
มีคนไปฮับลูกอยู่บ่หึ
แม่ เลยมีคนไปครับลูกลูก
มีพ่อมีแม่ไปฮับอยู่
เลย
โอ้ยเนาะ
แม่จะให้
มันก็เลยให้บัดนี้
เลย
โอ้ยเนาะแม่ดีผลอยู่ตลาดแดงหั่นเด้ลูกแม่ก็ซื้อนี่เด้แม่ไปซื้อข้าวผัดมาให้นนนี่เด้มาป้อนตอนแดงเนาะ ให้เฮ็ดหยัง
แม่จะอื่นไปจะอื่นไปโรงเรียนเอาใจไปน้ำเลิก
เอ้ามื้อนี้ก็แม่คือเอาไข่ทอดไข่ดาวไปให้อยู่ดอก
จะอื่นไปโรงเรียนเอาใจไปน้ำ
เอาไปอีกบ่
เด้อ
แซ่บบ่แม่เฮ็ดไปอ่ะ
แบบ
อืม
แม่เอาอันนั้นนี่ใจ
อืมเอามาแตงให้อีก
เออ
ไปกินข้าว
แม่แบบนี้ว่า
โดยมาลายบ่โอ้ต่อเป็นนั่นนี่
มาลาย
<laughs> กิน
แม่สีรองก้อยก็
ผีของก้อยมีบ่เนี่ยผีของก้อย
อืม
ใช้ผีของก้อย โอ้ยตอนฝนตกน่ะนุ่นไปอยู่ใส่ลูกนุ่นอยู่น้ำคูบ่ลูกหึ
อยู่
ป้าเตอพี่น้องเอ้ย
มาแล้วโอ้ย
<laughs> ให้มา
ไปว่าไม่ต้องดื่มน้ำนุ่นไปว่า
เอาไปชิว่าระดับลูกเรากับว่าเล่นน้ำกันดิ้นน้ำกันคู่มือโอ้ย
บ้า
หมมวนเลยเนาะแม่ว่า คืออยากให้ก็ให้อันนี้
บ้า เป็นเงินเลย
โอ้ยเพลงเห็นยังคนบ่ให้หมู่เล่นนำนะ เพลงเห็นยังเพลง เพลงกันกับเล่นน้ำกันแน่ลูก
บ้าบ้าบ้า
อื ม
อืมอืมอืม
เบาดื้อแท้
ฮะฮะฮะ
เป็นยังจะบ่อยากดิ้นน้ำเพวานะฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ
เป็นหยัง
แปลว่าดีได้
อุ้ยเจ้างามแหละ
แม่ กินเบิ่งเยอะ
โอ้นุ่นเอายังใส่อะลูก หึ นุ่นเอายังใส่ เบิ่งหา
เอายาใส่
เอาอันนี้บ่ใส่
เลย
อืม
<laughs>
แขวเหียนนั่นแหละขี้แขวเหียนใส่ไปตัวชีพ มันก็ส้มเลยลูก
เรียกว่าบ่ต้องหรือน้ำนุ่น
โอ้ยจะถามไผว่าหรือบ่ไผว่าอยากดิ่นอยู่บ่ ฮะ
บ่ได้จ้า
ดิ่นน้ำกันคู่มือคือบ่ให้ไผว่าดิ่นน้ำเป็นหยัง
อืมบ่ให้
เออเพิ่นสิบ่มีโมเฮ้ย
นุ่นบ่อยากดินน้ำไปว่านุ่นอยากดินน้ำจริงดีอยากดินน้ำเอื้อจ้า
อืมดิ่นน้ำแต่ผู้ใหญ่นะรุ่นตัวเองบ่อยากเล่น
เลย
เล่นน้ำรุ่นตัวเองอะแล้วพอดีแล้วหั่น
ฮะ ฮะบ่บ่บ่
ดิ่นน้ำกันน่ะไผสิให้กัน ให้กันบ่มีหมู่ให้กัน มาลายว้ายขาขาดเลยนะต่อไม้อยู่นะเอาเสียบใส่อยู่ขา
แม่ แม่
เขาให้ขนมมานำบ่ลูก
ด้วย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่แกะเบิ่ง มันเป็นขนมหยังอันนี้นะ
นานม
ขนมแบบแตกตับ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 น้ำปากวะ
ด้วย
อืม โอ้แม่บาพี่น้องยืนอยู่
เพื่อว่าบ่ต้องเงินน้ำนุ่น เพื่อว่าเพื่อว่าบ่ต้องเงินน้ำนุ่น
โอ้ยเขาอยากเล่นน้ำอยู่บ่
เพื่อว่าดีได้ อืม
ฮะ
บ่บ่บ่
เออมาแต่โรงเรียนบัดปิดได้เลยบัดนี้มีเห็นว่าเพิ่นไปโรงเรียนมีหมู่หลายก็ให้เราเล่นน้ำดีกว่า
บ่
อยู่โรงเรียนน่ะมีหมู่บ่อยู่โรงเรียนน่ะ
บ่
อยู่โรงเรียนก็บ่มีหมู่
บ่ นี่
อืม ก็ยังมาเป็นซี่เนี่ยพายังไปเล่นน้ำค่ะ แกออกมาในนั้นน่ะก็ต่อบ่
อย่าเล่นน้ำเด้อ
อยากเล่นน้ำอยู่
เลย
เออคือให้
เลย
ก็ให้ไปว่ามาเล่นน้ำได้ลูก
เลย นุ่นบ่อยากเล่นน้ำเบบ้า
อืม
นุ่นอยากเล่นน้ำเบล
เปียวยังเปียวเฮือนเราผู้อยู่ใต้
นุ่นยังงู
หืม
นุ่นยัง
อืม อยู่ห้องเดียวกันบ่มื้อนี้
โดย แม่
โดย
เปียวเปียว เปียว เปียว นี่เปียว เปียวนั่งห้องนุ่น
อ๋อเปียวนั่งห้องนู้น
โดย
นั่งโต๊ะเดียวกันบ่ลูก
โดย
น้องเปียวไหน
โดยโดย
เอาเอื้อยเอื้อยเราเลยค่ะเอื้อยเบลเลยค่ะ
เอ้ย แต่นั่งน้ำมันนั่น
นั่งน้ำกันเอ
โด
อ เอาลูกเอามัมมัม
ย
เออ
โดย
กินไปน้ำเบ้าไปน้ำมากินไปน้ำเบ้าไปน้ำมา หากะมัมสองคำสามคำหนึ่งลูก
น้ำไม่น้ำไม่น้ำ
มัมมัมเอามีหมักแตงพ่อมีหมักแตง
อืม
เอาหมักแตง
เจ็บแก้ว
เจ็บแข้วเจ็บอีกแล้วแข้วนะ เอาบัดนี้เอาเพิ่นบ่เล่นน้ำเพว่าบ่มียาใส่แข้วแล้วบัดนี้ เอาใส่กินมามัม ใหญ่ไวๆอืม อยากกินแต่ไข่นั่นแหละเจ็บแขว
เอ้ย
อืมมันเบิดคุณเนาะ
ตัวนี้มันได้นี่ติด
โอ้มันแกะออกมาแล้วก็ติดโต๊ะแบบนั้น อืมนึกว่ามันเบิดคุณเลยนะ
ติดอยู่นี่เนี่ย
เอาวันนี้อานนท์เอ้ยบายบายป้าลุงเลยลูก พี่พี่พี่ป้าลุงอยู่นะแม่พี่
บายบายไปว่าบ่มาได้บัด
โดย บ่มาได้เจ้าบ่ให้เพบามาดิดน้ำเนาะเพบากับเมื่อแล้ว
เบอร์ดีเบอร์เบอร์เดียว
เอาสบายดีป้าลุงพร้อมลูกพ่อกันใหม่คลิปหน้าเด้อว่าสัน
กุยโบ เลพอแพ้
<laughs> เอาสบายดีป้าลุงจับเจือแล้วก็บายบายพร้อมพ่อกันคลิปหน้าเด้อว่าสัน
แม่ตีนมัน
อืมอืมเอา
ตีนมัน
เห็นอะไรลูกสบายดี
บายบาย
สบายดีพร้อม
เจ้าไปดี
นมมือขึ้นนั่น
เจ้าไปดี
เอาดีๆเอาดีๆ
เจ้าไปดี
โดยพ่อกันคลิปหน้าเด้อ
ว่าจันจิดาดอก
คลิปนี้ก็ลาป้าลุงไปแล้วเนาะ
ที่นี่ไปหน้าป่าลุงไปแล้ว
โดย คนขี้ให้
ต้นกี่ให้
อันนู้นน้อยขี้ให้
อันนู้นน้อยกี่ให้
ถ้าแม่น้อยหนึ่งก็ให้
เขามีน้องน้องก็ให้
<laughs> โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง
โล โลโลโล
<laughs>